จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ไม่ใช่รอบเดิมโรงงาน จี เก้า สองจุดศูนย์ นะฮะ ช่วยเรื่องตัวสั่นด้วยนะครับ ส่งงานครับ Accord จี เก้า สองจุดศูนย์ นะฮะ คันนี้ Remap นะฮะ จูนของหลักใช้งานน้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะ เดิมสนิททุกอย่างนะครับ ปรับรอบช่วยเรื่องตัวสั่นปลดลิ้นหรี่ แก้หน่วง แก้ทุกระบบนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าวิ่งยังไงนะคันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีสุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ Speed Test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ดีโหลดจริงทุกอย่างนะครับ Accord จี เก้า สองจุดศูนย์ เดิมสนิทนะฮะ น้ำมัน อี ยี่สิบ ลิ้นไม่หรี่แล้วจ้ะ ลิ้นไม่หรี่ตัวไม่สั่น ไม่หน่วงไม่อืดแล้ว อย่างไว โอเค ส่งงานครับ ขอบคุณครับ